เมื่อความรักเกิดขึ้น ทุกคนจะรู้สึกด้วยใจ หากมันจบลง แสดงว่ามีคนที่เหมาะสมกว่ากำลังรอคอยอยู่ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนั้น ดีเสมอ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวราศีกุม หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุม สัปดาห์นี้ความรักของคุณมีพลังของการเริ่มต้นและการปรับสมดุลอย่างชัดเจน เหมือนหัวใจที่กำลังเรียนรู้จะเข้าใจทั้งตนเองและคนอื่นไปพร้อมๆกัน สำหรับเพื่อนๆที่ยังโสด ไพ่ใบแรกคือเด็กดาบ หมายถึงช่วงเวลาที่คุณอาจกำลังมองใครบางคนด้วยความสงสัย หรือยังไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้จะไปทางไหน บางคนอาจได้รู้จักใครผ่านการสื่อสารออนไลน์ หรือมีการพูดคุยสั้นๆ แต่ยังไม่รู้ว่าคนนี้ตั้งใจแค่ไหน ไพ่หนึ่งไม้เท้าตามมาบอกถึงพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ ที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความหวัง มีโอกาสที่คนที่คุณคุยอยู่จะค่อยๆ เปิดใจมากขึ้น ความสัมพันธ์จะเริ่มขยับทีละน้อย แต่ด้วยความจริงใจ ไพ่หนึ่งเหรียญใบสุดท้ายคือสัญญาณของการเริ่มต้นที่มีค่า คนที่เข้ามาช่วงนี้อาจเป็นคนที่ตั้งใจจริง และพร้อมจะสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับคุณ แค่ต้องใจเย็น อย่ารีบตัดสินจากความประทับใจแรก เพราะความสัมพันธ์ที่ดีของชาวกุมในช่วงนี้จะค่อยๆ เติบโตจากความเข้าใจ ไม่ใช่จากความรีบเร่ง ส่วนเพื่อนๆที่มีคู่แล้ว ไพ่สองไม้เท้าบ่งบอกถึงช่วงเวลาของการวางแผน หรือคิดถึงอนาคตร่วมกัน คุณกับคนรักอาจกำลังมองไปข้างหน้าในทิศทางเดียวกัน บางคนอาจมีแผนเดินทาง หรือพูดถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตร่วมกัน ไพ่สองเหรียญต่อมาสะท้อนถึงความพยายามในการจัดสมดุลระหว่างงานและความสัมพันธ์ คุณอาจรู้สึกว่าช่วงนี้มีหลายเรื่องให้ต้องจัดการ ทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องการเงิน หรือภาระหน้าที่ ทำให้บางวันความรักอาจดูนิ่ง ๆ หรือห่างไปบ้าง แต่ไพ่ Temperance ปิดท้ายด้วยพลังแห่งการปรับสมดุลที่งดงาม คุณและคุณรักจะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น หลังจากได้คุยกันตรงๆ บางสิ่งที่เคยไม่ลงรอย จะเริ่มกลับมาลื่นไหลอีกครั้ง ไพ่ใบนี้บอกถึงความกลมกลืนและความให้อภัย ที่ทำให้ความรักของคุณกลับมาสบายใจมากขึ้น ความเข้าใจคือหัวใจของสัปดาห์นี้ และคุณทั้งคู่จะผ่านมันไปได้อย่างสง่างาม ชาวกุมเป็นราศีที่รักอิสระและมีโลกส่วนตัวสูง แต่ในความเป็นจริงแล้ว คุณคือคนที่ซื่อสัตย์ในความรู้สึกมาก เมื่อคุณตัดสินใจรักใครสักคน คุณพร้อมจะให้ทั้งใจ เพียงแต่ต้องแน่ใจก่อนว่า ความรักนั้นปลอดภัยพอที่จะฝากหัวใจไว้ได้ สัปดาห์นี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้จะเปิดใจอีกครั้ง ทั้งต่อคนอื่นและต่อตัวเอง สุดท้ายนี้ขอให้สัปดาห์นี้หัวใจของคุณนิ่งสงบ เหมือนสายน้ำที่ไหลเรียบและสะท้อนแสงดาว เชื่อเถอะครับว่าทุกอย่างกำลังค่อยๆเข้าที่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนของความรัก จักรวาลกำลังพาคุณไปสู่สิ่งที่สมดุล และเหมาะกับจิตใจคุณที่สุด ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องพยากรณ์แห่งแสงดาวไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นพลังใจให้ผมได้สร้างคำทำนายดีๆ ต่อไป และสำหรับเพื่อนๆที่หลังบ้านถามเข้ามามากว่า อยากให้ผมเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัว บอกไว้เลยครับว่าเร็วๆนี้จะมีบริการพยากรณ์ส่วนตัวแน่นอน รอสักพักนะครับ และเราจะได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดมากขึ้น แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอให้ความรักของคุณร่มเย็น อ่อนโยน และงดงามเหมือนหัวใจของกุมครับ